เชื่อว่านะครับถ้าข้ามสะพานนี้แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมประสงค์ดั่งใจหมายนะครับเดี๋ยวผมขอข้าม ศาลพระแม่กวนอิมนะครับพันเนตร พันกรนะครับ เมื่อกี้นะครับก็มีเรื่องประหลาดอีกแล้วนะครับ ตอนที่เราจะกล่าวปิด อี พี นะครับ เรากดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาสักการะที่ศาลพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับภาค พันเนตรพันกรนะครับศาลนี้นะครับตั้งอยู่ตรงข้ามกับวิหารเทพสถิตพระกิตติเฉลิมนะครับหรือศาลเจ้านาจาซาไทจื้อนะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยครับเพียงแค่ข้ามถนนมานะครับก็จะเจอทางเข้านะครับศาลพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์พันเนตรพันมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปีเสียนะครับแล้วก็เป็นซุ้มประตูนะครับเป็นซุ้มประตูแล้วก็จะมีสะพานข้ามนะครับเขาเรียกว่าซุ้มประตู ประตูทองมนสวรรค์นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำมีสะพานข้ามนะครับ สะพานก็จะเขียนว่าสะพานสมประสงค์ นะครับนี่ ข้างล่างในน้ำนี่ก็มีลานเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เชื่อว่านะครับถ้าข้ามสะพานนี้แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมประสงค์ดั่งใจหมายนะครับเดี๋ยวผมขอข้าม เพื่อจะ พาทุกทุกท่าน คิดสิ่งใดก็สมประสงค์ตามนึกหมายนะครับ แล้วเดี๋ยว ด้านในนะครับก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมพันเนตร พันกรนะครับเดี๋ยวเราไปสักการะด้านในกันครับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับให้เราได้กราบสักการะวันวันนี้นะครับวันนี้อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีหนึ่งคือไม่ร้อน มีความร่มเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปสักการะด้านในกันนะครับเชิญครับ ครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ประตู พระแม่กวนอิมเรียบร้อยนะครับ พอเราเดินเข้ามาเราจอดรถเราเดินลงรถปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอน้ำพุนะครับเจอเสามังกรนะครับแล้วก็เจอทีตีแปะบ้อเทวดาฟ้าดินนะครับแล้วก็จะเจอมังกรนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะด้านในนะครับดูว่าด้านในมีอะไรบ้างผมมาที่เนี่ยประมาณ สามสี่ รอบแล้ว ผมดูแล้วว่า มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เข้ามาแล้วกราบแล้วก็มีความร่มเย็นก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มากราบนะครับ เข้ามาในบริเวณแล้วก็จะมีเพลงมนต์ขององค์พระแม่กวนอิมตลอดนะครับ อันดับแรกเข้ามานะครับก็จะมี สถานที่นะครับให้บูชานะครับธูปนะครับโดยลำดับการไหว้ก็จะมีบอกตรงป้ายแต่ถ้า ช่วงระหว่างไหว้เนี่ยก็จะมีตรง ที่ธูปนะครับบอกว่าจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุด ที่สามที่สี่ไหว้ตรงไหนนะครับแล้วก็อย่างละกี่ดอกนะครับอันดับแรกเลยก็คือเราก็จุดธูปหมดเลยเพราะใช้พอดีพอดีเพราะทางศาลเจ้าเนี่ยเขานับไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนใบนี้เราก็เก็บไว้เผื่อเอาไว้ดูนะครับ หรือไม่ก็เขาจะมีหมายเลขกำกับบอกตลอดนะครับว่า ตรงไหนไหว้ตรงไหนนะครับ เราก็จุดหมดกรรมเลย ไหว้แข่งไหว้แข่งกับเวลานะครับวันนี้เพราะว่า อากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ว่าอธิษฐานมาแล้วว่า วันนี้ถ้าผมมากราบนะครับก็ขอให้อย่าให้ฝนตกนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆชมไม่ได้นะครับอากาศก็ครึ้มๆ กรมอุตุบอกว่าพายุเข้าตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันนี้นะครับที่เรามาถ่ายนะครับแล้วไปอีกสามวันนะครับ โชคดีมากผมขับรถมาตลอดทางฝนตกตลอดทางเลยแต่มาถึงนี่ ปาฏิหาริย์นะครับก็คือไม่มีฝนเลยแม้แต่เม็ดเดียว อันดับแรกในการไหว้ศาลเจ้านะครับอันดับแรกก็คือต้องไปเทวดาฟ้าดินก่อนนะครับเป็นอันดับแรกและทุกๆครั้งนะครับ เทพเจ้าฟ้าดินหรือที่กงนะครับจุดธูปห้าดอก นะครับพอเราปักกีกงแล้วที่ที่สองนะครับก็ มาทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวดูโพยหน่อย ที่ที่สองก็คือแปะกงนะครับ อันดับสองก็คือ ศาลเจ้าหกเต็กแปะกงนะครับเหมือนกับว่ามีการบูรณะทาสีใหม่ให้ดู มีความสวยงามนะครับเพราะคราวที่แล้วมายังไม่ได้ลงสีสวยขนาดนี้นะครับ จุดที่สองก็คือแปะกงนะครับจุดธูปห้าดอกนะครับแล้วก็ประตูข้างละดอกสองข้างนะครับ ดูองค์ขององค์แปะกงนะครับ หน้าตาอึมอิ่มเอมอิ่มเอิบนะครับ สวยงามนะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็น ปรมาจารย์ไท้เสียงเหล่ากุงนะครับ ขออนุญาตไล่ ไล่หมานิดเดียว องค์ไท้เสียงเหล่ากุง องค์เทพเจ้าไท้เสียงเหล่ากุงนะครับแล้วก็มีองค์โป๊ยเซียนโจวซือนะครับ อยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะองค์ไท้เสียงเหล่ากุนท่านเป็นบรรณาจารย์และเป็นอาจารย์ขององค์โป๊ยเซียนโจวซือนะครับ หลังจากเราสักการะองค์ไท้เสียงเหล่ากุงแล้วนะครับก็จะเป็นองค์ ไต่เสียหุกโจ้ฉีเทียนต้าเซินนะครับ เทพเจ้าเฮงเจีย ขอโทษขออนุญาตนะครับ หลังจากองค์ฉีเทียนต้าเซินหรือไตเสียหุบโจ้แล้วนะครับก็จะไปทางด้านทางนู้นนะครับ ใช้สินเอียะนะครับเทพเจ้า บริเวณศาลไม่ใหญ่นะครับแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันหน่อยดีกว่าครับ พอดีมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสนิดนึง สวัสดีครับ
ก็วันนี้เช่นเคยนะครับมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง
ทำบุญนะครับ
ครับ
เอ่อแขวนอย่างนี้เท่าไหร่อะครับ
เรื่องของการขับถ่าย
ร้อย
นะครับ
หนึ่งร้อยบาท
ถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการ
อ่ะผมทำหนึ่งร้อยบาท
มีสุขภาพที่ดีเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับหลายๆคนเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการท้องผูกอะไรต่างๆ
อันนี้เขาเรียกใบอะไรครับ
ก็จะ
ฝากดวงค่ะ
ใบฝากดวงนะครับ
เรื่องของการที่ร่างกายเราไม่
เขียนแบบนี้ตัวอย่างนะคะ
อ่าครับผมเขียนชื่อ
สามารถขับสารพิษออกไปได้ นะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องของอาจจะมีอาการที่แบบเป็นผลข้างเคียงตามมาเช่นไม่ว่าจะเป็นริดสีดวงทวารอะไรพวกนี้นะครับ
นามสกุล
อันนี้ยาวเลยถ้าเป็นแบบนี้เป็นยาวครับซึ่งปัญหาของอาการท้องผูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมล้วนๆหลายๆคนรู้ครับว่าท้องผูกเนี่ยต้องกิน ผักผลไม้เยอะๆใช่ไหมครับทานข้าวให้เป็นเวลาอะไรต่างๆดื่มน้ำเยอะๆแต่ถามว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันเป๊ะๆได้ตามนั้นนะครับ กินต้องเยอะใช่ตัวช่วยเลยจำเป็นครับในช่วงนี้ครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการช่วยขับถ่ายเนี่ยจึงมีออกมาในตลาดเยอะมากแต่ว่าเอ่อท่านผู้ฟังนะครับก็ เยอะๆแต่ถามว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันเป๊ะๆได้ตามนั้นนะครับกินต้องเยอะ
ครับหลังจากเราเขียนใบฝากดวงเรียบร้อยนะครับก็มาขอพรกับอากงนะครับองค์ใช้สินเอี้ยะนะครับโดยในใบผมเขียนถึงนายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลนางสาวลมิตาศักดาเพชรศิริ ทีมสารสัมพันธ์และที่สำคัญผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์นะครับเดี๋ยวมาขอพรกันนะครับขอให้อานิสงส์ที่ผมทำในวันนี้นะครับก็ประทานให้กับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวผมมาขอพรอากงนิดนึง ข้าพเจ้านายจักรพันธ์บำเพ็ญเกียรติกุลและครอบครัว พร้อมผู้ติดตามช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์และทีมสารสัมพันธ์มากราบขอพรองค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะขอบารมีองค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะประทานพรให้กับทุกๆท่านและกับผมประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคลาภ มากมายเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีและตลอดไปนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปองค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะได้โปรดประทานพร หลังจากที่ เราอธิษฐานเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาแขวนในบริเวณนี้นะครับก็จะมีที่แขวนนะครับ อยู่จุดนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับ แล้วใบนี้ไว้ไหนครับที่ เก็บไว้นะครับ ครับขอบพระคุณครับ หกสาม ไม่ได้ใบหวยนะ <laughs> เราออกจากศาล เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับก็จะมาจุดที่เจ็ด ก็เป็นจุดของ การ ของ เทพเจ้านะครับอ๋อพระสังกัจจายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับก็จะเป็นองค์เง็กกวงไต่เทียงจุงนะครับหรือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นองค์พระแม่กวนอิมนะครับเดี๋ยวผม ทีนี้สุดท้าย หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมดูโพยนิดนึง สุดท้ายนะครับเราก็จะมาสักการะองค์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรนะครับซึ่งอยู่ด้านในของเรานี่นะครับ โอ้โหอลังการงานสร้างมากนะครับจุดธูปเก้าดอกนะครับแล้วก็ประตูซ้ายขวาข้างละดอกนะครับเดี๋ยวเรามาขอพรกัน ขอบารมีองค์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกร ที่ประทับอยู่ที่อ่างศิลาณที่แห่งนี้ ได้โปรดประทานพรให้กับกระผมช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพัน ทุกทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาพันพยันอันตรายร้ายๆใดๆอย่าได้มาก้ำกาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญด้วยสาธารณสมบัติ ทุกๆประการสมหวังทุกๆประการสำเร็จทุกๆประการองค์พระแม่ประทานพร เดี๋ยวจะเข้าด้านในผมขออนุญาตใส่แมสนิดนึงครับ เชิญด้านในครับ นี่นะครับ ศาลพระแม่กวนอิมนะครับพันเนตรพันกรนะครับ สวยงามอลังการมาก ทางด้านนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะครับ ถ้าท่านใดนะครับอยากจะบูชาก็เชิญบูชากลับไปเป็นสิริมงคลได้นะครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำมันเติมตะเกียงนะครับ มีบัวสำหรับบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลมีธูปนะครับมีกระดาษเงินกระดาษทองมีเต้านะครับ มีข้าวสารสำหรับบริจาคนะครับแล้วก็มีเส้นหมี่นะครับสำหรับบริจาคเข้าโรงครัวนะครับ บรรยากาศดูนะครับดูท่าน พระพักตร์ เมตตามากยิ้มแย้มนะครับ เมื่อกี้นะครับก็มีเรื่องประหลาดอีกแล้วนะครับ ตอนที่เราจะกล่าวปิด อี พี นะครับ เรากดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับ เลยต้อง กราบขออนุญาตขอเข้ามานะครับว่าจะเอา องค์แม่ไปเผยแพร่ใน YouTube นะครับช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันถึงได้ถ่ายติดนะครับเพราะฉะนั้นบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เจอวันนี้สองอย่างก็คือเรื่องที่หนึ่งฝน ที่อื่นตกที่นี่มาถึงไม่ตกนะครับสองมาถึงสุดท้ายจะถ่าย พี ดี พี ไม่สามารถกดวิดีโอติดนะครับเพราะฉะนั้นผมการันตีได้เลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาอ่างศิลาสักการะองค์ศาลเจ้าหนาจาซาไทจื้อแล้ว ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ควรจะมาสักการะนะครับ วันนี้ช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ผมก็พาเพื่อนๆมาสักการะองค์พระแม่กวนอิมพันเนตรพันกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมช่องเที่ยวไปไหว้ไปกับนายพันธ์ด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ